คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเกามาเชียร์จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมตามต่อเลขของอ้ายชัยภูมิฝันแม่นเนาะพี่น้องเนาะครับผมหลังจากที่ อ้ายกลับมาเป็นสะพานบุญอีกครั้งหนึ่งในงวดว่างหันกัน ให้เลขหางเดียวครับผมปู่มาบอกครับผมสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับในความฝันที่ลงไปคลิปก่อนหน้านี้ครับผมงวดที่แล้วก็จับออกมาก็เป็นสี่ศูนย์หนึ่งสี่เนาะพี่น้องเนาะครับผมครับกะ เขาก็ถือว่าฝันแม่นเด้อครับผมงวดนี้มีพี่น้อง เอฟ ซี ก็รอรับชมเลขอ้ายชัยภูมิครับผม เป็นอ่า สะพานบุญครั้งที่สองเนาะพี่น้องเนาะครับผมเพื่อได้โชว์ได้ลาภนำกันเดี๋ยวไป ตามต่อเด้อครับผมกับอ้ายชัยภูมิฝันแม่นก่อนสีเบิ่งแนวทางตัวเลขของอ้ายชัยภูมิ แอดมินก็มาเชียร์กับ ขอบพระคุณอ้ายเด้อครับผมที่เมตตาแนวทาง ให้ กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับเช่นเคยครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้เก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ในเด้อครับผมไปรับชมรับฟังเลขของอ้ายชัยภูมิ งวดวันที่สิบหกสิงหาคมกันเลยครับ อ้ายครับ แอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีอ้ายชัยภูมิครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผม อันเป็นยังไงเนาะอ้ายอยู่ทางชัยภูมิครับผมสบายดีบ่ครับผม
ครับสบายดีครับ
ครับ อัน โอ้งวดอัน งวดที่แล้วเนาะอ้ายเนาะ ก็
ครับ
หลังจากที่ห่างหายกันไปโดนครับผม ก็ถือว่าฝันแม่นอยู่เด้อครับอ้าย สี่ขีดศูนย์หนึ่งครับสปก ครับ ก็มาแชร์กับจับออกมาอยู่อ้ายก็มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ ครับ ถือว่า เพิ่มผู้เพิ่นก็มาให้โชคอยู่อ้าย ได้หลายบ่ครับผม
<laughs> บ่ได้หลายหรอกครับอัน
ครับ มื้อนี้ก็ เช่นเคยบ่อ้ายฝันแม่นแล้วบ่ครับผมฝันอีกแล้วบ่
ครับอันได้แล้วครับอัน เพราะเลขออก ได้สองคืนผมกับฝันแล้วครับ
อ๋อครับผม กับมีพี่น้อง เอฟ ซี ก็รอรับชมอยู่อ้ายเพราะว่าก็ งวดว่างหันเพิ่นก็ซ้อมๆเบิ่งเนาะอ้ายเนาะครับผมที่หลังจากที่ห่างหายไปโดนครับผม ครับ เอาอ้ายสำหรับงวดวันที่สิบหกสิงหาคม ก็ เป็นเวทีครั้งที่สองลองพิจารณาเบิ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องสำหรับ แนวทางอ้ายฝันแม่นครับผม ครับ ฝันต่องวดที่อ้ายเป็นจังไดครับผม
ฝันว่า เพิ่นเหมือนผู้ชายนะครับอันให้เอาพริกแกง ให้เอาพริกแกงให้เพิ่นเพิ่นอั่นเพิ่นสิขั่วเนื้อแต่ว่าขั่วเนื้อเนี่ยเป็นผู้หญิงครับ
ครับผม
อันนี้ อันนี้อั่น เพิ่นเอาไปขั่วเนี่ยอัน เพิ่นขั่วอยู่เทิงบ่ครับอันกระทะอันอยู่เทิง เทิงหัวบ่ครับอันเดมือไปแล้วก็ขั่วก็ขั่วอัน ขั่วเนื้อนะครับ
ครับ
อันนี้ ไฟลุกบึ้มๆอยู่เลยครับอันผมย้านอัน กระทะมันหล่นใส่เพิ่นเนาะวันนี้ผมมันมีตั้งอยู่ทางหลังวันนี้ผมก็เลย ว่าสิเอาตั้งนั่นไปให้เพิ่นมัน เพิ่นเหยียบอันให้มันได้ถึงนะครับวันนี้เพิ่นว่า
ครับ
ได้อยู่ได้อยู่ซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้ครับ
ครับ
เป็นเป็นหญิงครับ เพิ่นก็ขวาอยู่โอ้ซั่นดอก มันสิบ่เป็นเลขบนเลยซั่นดอก
ครับผม
คิดว่า ครับวันนี้อั่นวันนี้ ฝันฝันต่อไปอีกวันนี้อั่น ผู้หญิงคนนั้นครับมามัด มามัดแพะสามตัว เอาหางจุ่มกันแล้วก็ อัน เอาอันเชือกห้อยคอหนังคอนะครับมันติดกันแต่ว่าแพะแพะมันกางออกจากกันครับมันแต่ว่าก้นมันจุ่มกัน
ครับผม
ครับนี่แหละครับมัน มันให้เป็นปัญหาครับงวดนี้ผมว่าได้ให้เป็นตัวคืองวดที่แล้วเป็นตัวเลข
โอ
มัน้ตียากครับกันเลย
แพะสามตัวมาจุ่มกัน
ให้ ให้ ครับ ให้ เอฟ ซี ตีใต้นะครับ <laughs> ลางเที่ยผมก็ตีว่าแม่นนะ
ครับ แต่ว่าไอ้ที่ให้อ้ายตีนี่ คิดว่า ฝันแบบนี้จะไปจั่งใดครับผม
ถ้า อันนี้เป็นขวานเนี่ยอยู่เทิงๆครับบักสูงเลยเนาะอัน
ครับ
อัน ตามปกติก็ตั้งขวานตั้มมันบอกนี่เป็นเลขบนไงงวน ได้ยื้ออ่อนขวาขวาขวาแล้วก็ มันที่เป็นศูนย์หนึ่งเก้าไปทั้งหมดครับ
ศูนย์หนึ่งเก้า
ครับเพื่อให้เอาพริกแกงไปขวานเนื้อครับ มันจะมีเลขอยู่สี่ตัวมีศูนย์หนึ่งเก้าแล้วก็มีเลขห้าประมาณนี้แหละครับถ้าถ้า
ศูนย์หนึ่งเก้า
ถ้าจะให้ตีครับมือเป็นห้าครับได้
ศูนย์หนึ่งเก้า กับหานี่มากเนี่ยอันไอ
เป็นมือครับผมตีใช้มือมือหานิ้วนะครับ มันจะมีเลขอยู่สี่ตัวศูนย์มีหนึ่งมีเก้ามีห้าเนี่ยครับแต่ผมมัน
ครับผม ครับ
ผมตีให้เป็นศูนย์หนึ่งเก้าแล้วครับคัน คัน เอฟ ซี คันมักอันหาใส่กับจับใช้ได้ครับ
ครับ หนึ่งเก้า
ครับผมเน้นเป็นหนึ่งเก้าครับ
เราตีแพะสามตัวจับอันมัดร่วมกันนะครับผมบัน
ที่เป็น สามหนึ่งสามเจ็ดนี่แหละครับประมาณนี้แหละครับคิดว่าครับ
สามหนึ่งสามเจ็ดครับผม
ครับ
นี่เลขอาตีแล้วครับผม งวดนี้ปู่เพิ่นบ่ได้ให้เป็นตัว ครับ
<laughs> มันตียากครับมันมันข้างในเป็นตัวแล้วมันตีง่ายเยอะ
ครับ
มันเขามา หาตัวเลขเองนะครับ เป็นปริศนาหาตัวเลขเอง
แล้ว ก็บ่ได้ฝันอีกเลยบ่ครับผม
ครับไม่ได้ฝันครับ
ครับ
ก็นี่ มัน เลขสูตรผมเฮ็ดได้หนึ่งแปดศูนย์ครับ
อ้าย
เอามาลงให้ผมนะครับ
อ้ายมีเลขสูตรพร้อม
ครับอันเพราะว่ามันเข้ามาสี่งวดแล้ว เข้าเป็นเลขบน สี่งวดแล้วครับ
ครับผม
อันโชว์ให้ เป็นที่เขาเบิ่งก็ได้ครับอันสูตรนั้นเป็นสูตรผมครับ
ครับเลขสูตรอาจารย์
ที่ส่งไลน์ไปครับ เพื่อเพื่อมันเข้าครับ
งวดนี้ได้หนึ่งแปดศูนย์
ครับ
ตัดเหรียญน้ำเด้อครับพี่น้องหนึ่งแปดแปดศูนย์
ครับ ครับ
ครับ ออนไอ อันคือยังเห็นอยู่ในไลน์เป็นรูปแมวไหมฮะอยู่ในกล่องนะ
โอ้
แมท
โลกอัน อันเจตปาครับ
อะไรครับผม
มันนั่น
โอ้เขียนตะปานว่าเป็นแมวโทษที
ครับ มันขึ้นแต่ นั่งย้อน อยู่ในแมทนะครับ
ครับ
โอ้มันมาให้โซ่ปะเนาะสำหรับมันมีเลขห้าศูนย์อยู่นะครับ
เลขหาศูนย์อยู่กล่องนั่นกล่องแมทเด้อครับผม
ครับ ถ้าตกตัวในตัวเขียนเนี่ยมันเป็นคือจังหวัด นี่หนึ่งแปดห้าอหย่างไปที่แบบมันแปดหนึ่งห้านี่แหละ
ครับ
เออมันที่มาจากไหนเนาะเลขสำหรับ
อันนี้เลขยุเขียดด้วยครับผม หนึ่งแปด ห้า ครับ ก็จะมีเลข ที่เป็นเลขความฝันของอ้ายด้วยครับผม ก็ตีได้หนึ่งเก้า สามหนึ่งกับสามเจ็ดครับผมแพะสามตัวมัดจุ่มกันครับ แล้วก็เลขสูตรก็เข้าดีนะครับผม เข้ามาต่อเนื่องแล้วอ้ายก็อยากนำเสนอเรียกเลขสูตรนำครับผม งวดนี้ได้หนึ่งแปดศูนย์ครับพี่น้อง คำนวณได้หนึ่งแปดศูนย์หางเดียวนะพี่น้องเนาะตัดเลนก็จะมีหนึ่งแปด แปดศูนย์ครับผม แล้วก็เลขพิเศษครับผม เขียดเต้นไปโยนกล้องแมทครับผม อ้ายก็ เห็นอยู่กล้องแมทก็เป็นเลขหาศูนย์นะครับผม แล้วก็อยู่ในตัวเขียดก็จะเป็นหนึ่งแปดห้าครับผมประมาณนี้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาครับผมครับ กับเลขอ้ายชัยภูมิฝันแม่นเนาะพี่น้องเนาะหมอบังหันปูให้มาเป็นตัวครับพี่น้องสี่ศูนย์หนึ่งครับผมตัดเด่นก็ได้แค่สองหางเองครับหนึ่งสี่กับศูนย์หนึ่งครับ วันนี้ปูเป็นปริศนาเด้อครับผม ครับแต่ว่าอ้ายก็ตีเลขแม่นอยู่ครับพี่น้องก็ ถือว่าน่าสนใจครับผมสำหรับเลขที่อ้ายตีไว้ครับ เอาอ้ายแอดมินก็มาเชียร์กะสิรบกวนอ้ายชัยภูมิส่ำนี้เด้อครับผม
ครับ
ครับ ครับขอบพระคุณอ้ายชัยภูมิครับผมที่ให้แนวทางมากับเก้ามาเชียร์ครับผม สำหรับงวดนี้ก็พิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ครับเพื่อได้โชคได้ลาภนำอ้ายชัยภูมิฝันแม่นครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้ออ้ายครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมกับ พิจารณาเบิ่งเด้อครับผมสำหรับเลขของอ้ายชัยภูมิฝันแม่นเนาะพี่น้องเนาะครับ บ่ว่าจะเป็นเลข อ่า ฝันต่องวดครับผม ตีได้ก็จะเป็นหนึ่งเก้ากับ แพะสามตัวก็เป็นสามหนึ่งกับสามเจ็ดได้อครับผมครับ แต่ว่าเลขสูตรนี้เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งได้อครับผมอ้ายเพิ่นก็คำนวณแม่นคือกันเนาะพี่น้องเนาะครับเข้ามาต่อเนื่องสามงวดแล้วครับผมงวดนี้ได้หนึ่งแปดศูนย์ครับผมตัดเหรียญบนรางเด้อครับพี่น้องหนึ่งแปดแปดศูนย์อีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งศูนย์เนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับ แล้วก็แถมถ่ายพิเศษอีก อ่าเขียดน้ำโศกครับผมไปเต้นอยู่กล้องแมทของอ้ายกับ เบิ่งอยู่เลขกับเป็นห้าศูนย์ครับผมกับหนึ่งแปดห้าครับพี่น้องครับก็ ขออวยพรให้พี่น้องสุขุสุขคน มีโชคมีลาภถูกหวยและเงินไปนำกันกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมกับวันที่สิบหกสิงหาคมหกสิบห้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ